การแข่งขันที่ทุ่งหญ้าสีทอง ณ ทุ่งหญ้าที่แสงแดดส่องประกายระยิบระยับ มีเพื่อนรักสองตัวอาศัยอยู่ด้วยกัน ตัวหนึ่งคือซิปปี้ตั๊กแตนผู้รักเสียงดนตรี และอีกตัวคือ ชล มดผู้ขยันขันแข็ง ทั้งคู่ชอบออกมาวิ่งเล่นในเช้าที่อากาศสดใส ชลดูสิ อาหารมีอยู่เต็มไปหมดเลย ซิปปี้กล่าวพลางกระโดดไปมา เรามาแข่งกันสะสมอาหารไหม ใครเก็บได้มากกว่ากันก่อนลมหนาวจะมา คนนั้นคือผู้ชนะ ชลพยักหน้าตกลงรับคำท้าด้วยความมุ่งมั่น การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น ชลเริ่มงานตั้งแต่เช้าตรู่ เขาค่อยๆ แบกเมล็ดข้าวที่มีขนาดใหญ่กว่าตัวเขา เดินผ่านพุ่มไม้และโขดหินอย่างตั้งใจโดยไม่หยุดพัก ในขณะเดียวกันซิปปี้กำลังสนุกกับการดีดกีตาร์จากกิ่งไม้ โอ้ยยังมีเวลาอีกตั้งเยอะ เขาร้องเพลงอย่างมีความสุข และคิดว่าการหาอาหารเป็นเรื่องง่ายๆ ที่จะทำเมื่อไหร่ก็ได้ วันเวลาผ่านไป ชลยังคงขยันขันแข็ง เขาจัดระเบียบห้องเก็บอาหารในโพรงดินอย่างสวยงาม เมล็ดพืช และผลไม้แห้ง ถูกวางซ้อนกันเป็นระเบียบตามที่เขาตั้งใจไว้ ซิปปี้เห็นผีเสื้อบินผ่านมา เขาจึงละทิ้งการเก็บเสบียง แล้ววิ่งไล่จับผีเสื้อแทน พรุ่งนี้ค่อยเก็บก็ได้ วันนี้อากาศดีเกินกว่าจะทำงาน เขาบอกกับตัวเองแบบนั้น ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไม่นานนักลมเย็นๆ ก็เริ่มพัดมาใบไม้เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล และร่วงหล่นซิปปี้เริ่มรู้สึกหนาว เขาพยายามมาหาอาหาร แต่ทุ่งหญ้าที่เคยอุดมสมบูรณ์กลับว่างเปล่า เพราะพืชพันธุ์เริ่มเหี่ยวเฉา ชลมองออกไปนอกหน้าต่างโพรงดินที่อบอุ่น เขาเตรียมพร้อมสำหรับฤดูหนาวไว้อย่างดีเยี่ยม ในห้องของเขามีอาหารเพียงพอที่จะกินไปได้ทั้งฤดูกาล ถึงเวลาตัดสินผลการแข่งขัน ซิปปี้ที่มีอาหารเพียงไม่กี่ชิ้น เดินไปหาชลด้วยความละอายใจ เธอชนะแล้วชลฉัน มัวแต่เล่นจนลืมเตรียมตัว ซิปปี้สารภาพเสียงแผ่ว ชลแบ่งอาหารให้เพื่อน และสอนว่าการสนุกสนานไม่ผิดหรอกนะซิปปี้ แต่เราต้องมีวินัยและรู้จักเตรียมพร้อมเพื่ออนาคตด้วย ซิปปี้สัญญาว่าปีหน้าเขาจะเป็นตั๊กแตนที่มีวินัยที่สุดในทุ่งหญ้าแห่งนี้